ครับหลังจากได้ห่างเหินในงานซ่อมไประยะหนึ่งครับ ก็ได้มาสัมผัสกับเลื่อยยนต์ที่ว่าสำหรับใช้ทั่วไปนะครับ เป็นเลื่อยขนาดเล็กบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เป็นขนาดเล็กที่ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะครับ คือเราก็สามารถซื้อใช้กันได้ตามสบาย บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า ที่ใช้กันทั่วไปทุกวันนี้นะครับ ไอ ตัวนี้ พอได้สัมผัสก็รู้สึกว่าไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าฟังเสียงรอบจัดมากครับ ฟังเสียงเหมือนเหมือนกับเราอยู่ในสนามแข่งได้ยินเสียงเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองติดให้ฟังนะครับ นี่ยี่ห้อปาเตโลนะครับสำหรับเครื่องนี้มันก็คือปาเตโลรุ่น พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ฟังนะครับ ฟังเสียงเหมือนเหมือนเสียงในสนามแข่งเลยนะครับ ตัวนี้เราดูเราดูไอ้ปุ่มโชคปุ่มดับเนาะ มันก็คล้ายของสติน เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ แต่มันกลับด้านกันนะครับ ของสตินนี่ขึ้นบนนี้ ปิดนะครับลงข้างล่างนี้โชคเนาะแต่ตัวนี้ ลงข้างล่างดับ ขึ้นบนก็โชคอยู่กึ่งกลางครับ นี่คล้ายสตินแต่กลับด้านกัน ตัวนี้ ดู ดูโดยรวมนี่ก็ ไม่ไม่ไม่ธรรมดาครับดูโดยรวมนะครับ เฟรมนี่นะไม่ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ปาเตโล พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ มันพัฒนามาจากไอ้รุ่น ซี เอช หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับซึ่งเครื่องรุ่น ซี เอช หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี้บ้านเราก็สัมผัสกันมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้อะไรก็หาได้ทั่วไปครับ ตัวนี้อะไรภายในอะไรเครื่องนี้ก็ พื้นฐานเดิมก็ ซี เอช หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับซึ่งอะไรตอนนี้ก็หาไม่ยากนะครับ อะไรของเครื่องของ ซี เอช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็สามารถทดแทนได้ แต่ว่าอะไรของมันก็มีขายนะรุ่นนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานตัวเดียวกันเนาะ แต่ตัวนี้พัฒนามาก็ทำให้ประสิทธิภาพสูงกว่าเยอะนะครับ โครงเฟรมเฟรมตัวถังนี่นะครับ ไอ้โครงเสื้อตัวถังนี่มันจะเป็นแมกนีเซียมครับมันมันไม่ใช่พลาสติกเนาะ มันก็มีความทนทานกว่าพลาสติก แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูภายในกันนะครับ อันนี้ฝาครอบนี้เป็นไขควงปะแปนเนาะ อ๋ออันนี้ออกแบบมาง่ายแล้วครับ เป็นตัวล็อกนะหมุนแค่ครึ่งรอบนะครับ นี่มาทำให้การใช้งานสะดวกเนี่ย นี่เป็นเงี่ยงล็อก อ๋อกองสองชั้นนะครับอันนี้กองสองชั้น ถ้ากองสองชั้นนี้ก็ ประสิทธิภาพการกองก็จะดีกว่านะครับ เสื้อนี่ก็คล้ายกันเลยครับคล้ายกันกับไอ้รุ่น ซี เอช หนึ่งพันเจ็ด เนาะ เรามาดูรายละเอียดนะครับ อันนี้ ไอ้ตัวยางปกติเป็นยางกันสะเทือนเนาะแต่ตัวนี้ใช้สปริงนะครับ ใช้สปริงมันก็มีความทนทานกว่ายางนะยางมันมีอายุการใช้งานเนาะ ตัวนี้สปริง นี่เหมือนกันครับ นี่ก็ทำให้ ลดความเมื่อยล้าเนาะตัวนี้ เวลามัน มันสั่นมันดิ้นเนาะก็ทำให้เป็นตัวซับแรงเนาะไม่ให้ไม่ให้เราไม่ให้มีผลถึงเรามากนะครับ นี่ก็สปริง แต่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแมกนีเซียมนะครับมันมันไม่ใช่พลาสติกความทนทานมันก็เหนือกว่าพลาสติกแล้วครับ ที่ดูนี้ ไอ้กรองอากาศมันใหญ่ใหญ่กว่า ซี เอช หนึ่งพันเจ็ด เยอะนะครับ ซี เอช หนึ่งพันเจ็ด นี่มันมันจะเล็กกว่านี้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มันมีผลกับ เครื่องยนต์นะครับ ทำให้เครื่อง เสียงเงียบขึ้นนะครับแล้วก็มีพลังมากขึ้นนะครับ นะครับรอบจัดขึ้นมากเลยครับ เดี๋ยวลองลองฟังอีกทีนะครับ อ่านี่ครับ นี่เพิ่งซื้อมาครับเพิ่งสั่งซื้อมา นี่ก็ง่ายๆครับ เทสก็กดนี่นะครับ กดนี่เป็นตัวเมมนะครับแล้วก็เมมไว้ แล้วก็เมมไว้ว่ารอบมันขึ้นเท่าไหร่แล้วเอาออกมาดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยว อ่ะช่างเตรียมพร้อมเดี๋ยวติดเครื่องก่อน ติดเครื่องก่อน หมื่นเก้าครับ รอบหมื่นเก้ากว่า เสียงสะใจแล้วครับ รอบขึ้นไว ขึ้นไวลงไว เราดูกรองอากาศให้ชัดนะครับตอนนี้ เปิดมาดู อืม กรองสองชั้นเนาะ นี่นี่ก็กรองได้ดีเลยครับ ชั้นแรกเป็นกรองฟองน้ำข้างในก็เป็นกรองอากาศ เป็นกระดาษ กรองกระดาษ ละเอียดเลยครับตอนนี้ อันนี้โชค ตอนนี้เรามาเปิด เปิดดู ฝาครอบสตาร์ทนะครับ เปิดถอดน็อตแล้วก็เปิดฝาครอบเลยครับ ตัวนี้เป็นกระบังลมนะครับ ใบพัดดูดลม อ๋ออันนี้ลมแรงเลยครับ นี่ครับลมมันจะเหวี่ยงออกมานี่เนาะ นี่ก็ ทำให้เสื้อสูบเย็นนะครับ มันไม่ให้ความร้อนสะสมมากเกินเนาะ ซึ่งถ้าเครื่องทุกรุ่นนะครับที่ระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ย ถ้าลมตีลมแรงๆเนี่ยมันก็ทำให้เครื่องไม่ร้อนเกินนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นานไม่ดับ อันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะครับอันนี้นี่พัฒนาตัวไอ้ ลมนะครับ ลมดูด ออกมาตามแนวนี้ ก็ทำให้เสื้อสูบไม่ไม่ร้อนนะครับ เสื้อจะไม่ร้อนเกินนะแม้ว่าทำงานต่อเนื่องนะ ตัวนี้ นะสำหรับราคาค่าตัวของเครื่อง ปาเตโลรุ่นนี้นะครับ พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าช่วงโปรโมชั่นมาก่อนแล้วแต่ครับ แต่ช่วงนี้ช่วงนี้เจ้าของเขาจัดโปรโมชั่นนะครับราคาก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ มีโปรโมชั่นระยะสั้นนี้นะครับ กับ พี ที หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นเลื่อยยนต์ขนาดเล็กที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ รอบจัด รอบขึ้นไวลงไว เสียงเหมือนรถแข่งเลย จุดจุดที่สำคัญมากที่ถูกใจคือทางเดินอากาศนะครับที่เขาออกแบบตัวบังคับอากาศให้มา มาเป่าระบายความร้อนที่เสื้อสูบนะครับเนี่ยนั่นเราเห็นนะครับ ในข้างบนนี่คือมันบังอากาศไว้เนาะตีลมวนออกมา แล้วก็ สามารถ ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยครับเพราะลมจะเป่าเร็วเนาะ ลมจะแรงมากครับลมแรงมากเลย ที่ พัดลมนี่ตีเสร็จตีลมออกมาตามแนวเนี่ยอันนี้เป็นบังกับบังลมมันนะครับนี่ที่เห็นชัดๆนะครับ ครอบไว้มันก็เป่าลมดันออก สามารถใช้งานต่อเนื่องได้สบายนะครับ รุ่นนี้ทำมาตอนตอนเอาออกตอนออกมาช่วงนั้นคือเขาว่าเขาเอามาแข่งกับโซแม็กนะครับ ที่เป็นตัวขนาดเดียวกันเนี่ย จะมีโซแม็กอยู่รุ่นหนึ่งก็จำรุ่นไม่ได้แล้ว คือใช้ เนี่ยครับบล็อกพันเจ็ดเหมือนกันแต่เป็นรุ่นโซแม็กนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือ เป็นคู่แข่งกันเลยนะครับมันออกแบบมาเนียนเลยครับทุกทุกส่วนนะครับทุกส่วนออกแบบมาเนียนเหมือนกันครับนี่ สำหรับตัวล็อกฝาเนี่ยก็ออกแบบมาดีมากครับ เราหมุนแค่ครึ่งรอบเนาะหมุนแค่ครึ่งรอบเราไม่จำเป็นต้องไปหมุนมากละ ครอบให้ตรงแล้วก็หมุน หมุนครึ่งรอบหมุนเข้านั่นนะครับตามเข็มนาฬิกา แค่นี้ครับ นี่ก็เหมือนกัน หมุนแค่นิดเดียวแน่นไปเลย อืมเรียบร้อยครับ สตาร์ทสตาร์ทก็เป็นสตาร์ทเบาแรงนะครับนี่ ติดง่ายครับมาลองสตาร์ท เดี๋ยว ฟังเสียงครับฟังเสียงเหมือนรถในสนามนะครับ สตาร์ทอีกที ตอนนี้ดูอีกเครื่องครับอันนี้ก็ใช้งานมาหลายเดือนแล้วนะครับ นี่ใช้งานมาหลายเดือนเหมือนกัน แต่เดี๋ยวลองติดติดเครื่องดู เราสตาร์ทเครื่องนั่นหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอสายเลือดนักบิดนะครับ เคยผ่านสนามมาเนาะเคยผ่านสนามมาแล้วก็มาห่างไปเลิกไปนะครับ เดี๋ยวลองไอ้ฟังเสียงในอดีตนะครับ ให้ฟังดูนะครับว่าเนี่ยเสียงในสนามแข่งสมัยก่อนนะครับ ที่เคยสัมผัสมานะครับอ่าเดี๋ยวปิดกัน อ่า นี่ครับเสียงเสียงไพเราะในสนามนะครับ ที่มันจะเป็นเสียงใครสัมผัสเข้าเส้นสายเลือดแล้วมันจะไม่ไม่ลืมนะครับ เสียงนี้นะครับ <laughs> อ้าวทดสอบเดี๋ยว เอาเล็ง เล็งทุนเลย เล็งแกแกเล็งแกเลย แก สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปดรอบ สองหมื่นกว่ารอบนี่เครื่องมันคงจะสะดุ้งนะครับความจริงมันก็ประมาณเกือบสองหมื่นครับหมื่นกว่ารอบครับ คิดว่านะครับคิดว่าจะเกือบสองหมื่นนะครับ